อ๋อลาละเครื่องก่อนครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอากล้องก่อน
สาม แล้วอีกรูปหนึ่งผมนับหนึ่งสองสามทุกคนเฮนะยกเว้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ต้องเฮ
เอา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 อย่างนี้ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าจะเอางี้ดีกว่าคือว่าถ้าจะเฮนี่คือชูมือคาไว้ดีกว่าเพราะมันมีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นภาพนิ่งนะครับ
อ่า โอเคอ่า
คาไว้ก่อนดีกว่า
อ่าชูชูมือเลย
จะเฮคาไว้ดีกว่าครับ
สาม อีกรูปหนึ่งครับ อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม อ่า ร้อย
อ่าอ่า